สวัสดียามเช้าๆครับ สภากาแฟกับ Tommy เหมือนเดิม เช้านี้อากาศดีมากๆเลย เราก็มาทานกาแฟกันน้ำขิงร้อนๆ กาแฟเข้มๆ นะกาแฟเข้มๆหอมๆ <coughs> ขนมถังแตก เพื่อนๆส่งมาให้ ชิ้นใหญ่ราคาถูก หวานได้ใจ กินได้ทุกเพศทุกวัยขนมชนิดนี้ ยกเว้นคนที่เป็นเบาหวาน <laughs> เพราะว่ามันหวานมาก เอามาทานกับกาแฟกันครับ กินไปคุยไปสัพเพสาระวันนี้ก็คงจะคุยกันในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับผู้คนกันวันนี้นะครับ ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของโควิด เพราะว่ากำลังเป็นที่จับตามอง ล่าสุดนี้ก็มีการสั่งวัคซีนเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ แต่ว่าก็ไม่พ้นวัคซีนของ Made in China อีกตั้งเยอะนะครับ 10 ล้านโดส ก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปให้ใครฉีด คือถ้าพูดถึงภาคสมัครใจเนี่ย ผมเชื่อว่าคงไม่มีใครฉีดแน่ๆ เนื่องจากว่าตัววัคซีนเองเนี่ย มันก็มีผลข้างเคียง ซึ่งเราก็กลัว ในขณะเดียวกัน ตัววัคซีนเองเนี่ย มันก็ไม่ได้ว่ามีผลในการที่จะกระตุ้นภูมิด้วย เห็นไหมครับ นี่ก็คือทำให้เราเองเนี่ยก็ไม่กล้าไม่มั่นใจที่จะใช้บริการกัน แม้ว่าจะเป็นของฟรี ส่วนวัคซีนที่ดีๆก็คงรู้ๆกันอยู่นะครับ ว่าใครจะได้ฉีดก่อน ก็คือคนที่มีเงินนะครับ เพราะว่าเขาคิดค่าใช้จ่าย จริงๆแล้วเนี่ยคนที่มีเงินเขาก็อยากจะฉีดวัคซีนดีๆนั่นแหละ คนทั่วๆไปก็อยากจะฉีดวัคซีนดีๆนี่แหละ แต่ว่าก็ไม่พอ เนื่องจากว่าเรานำเข้าได้น้อย ทีนี้ผลที่ตามมาก็คือผู้คนเนี่ยก็ระวังไม่กล้าไปไหนมาไหนละ สุดท้ายเนี่ยเราเองก็ต้องเสี่ยงเหมือนกัน คือมันผลจะตามมาเยอะ ถ้ายังไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ยที่ดีนะครับ เราไม่พูดถึงวัคซีนที่ไม่มีคุณภาพที่ฉีดไปแล้วก็อัมพฤกษ์อัมพาตมั่ง เส้นเลือดตีบมั่งอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็เสี่ยง ก็คุยกันเนาะ สภากาแฟก็บ่นไปคุยไปนะครับ